สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ อ่าเช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งงัวทองกับงัวแม่ลูกนะครับนี่ ลูกเพิ่นครับแม่เพิ่นก็กินหญ้าอยู่ด้านหลังนะครับอยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตอนนาพี่น้องนี่ท้องห้าเดือนกับแม่ลูกลูกแม่หนึ่งโคมครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละชุดนำกันเลยนะครับสามแดดออกเด้อพี่น้อง ตัวแรกครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับตอนนี้เพิ่นท้องได้ห้าเดือนกับเจ้ามัมมี่ครับประกันท้องนะครับพ่อจ่อยเปิดไว้ สามหมื่นสี่พัน นะครับต่อรองกันได้ครับพี่น้อง สามหมื่นสี่พัน นะครับต่อรองได้ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเคยมีลูกละหนึ่งโตครับตัวที่สองในท้องนะครับ สูงร้อยสี่สิบพี่น้องห้องไว้สามสิบสี่นะครับอ่ะท้องกับเจ้ามัมมี่ครับ เอส เอส ห้าหกแปดครับ วันที่ผสมครับเอาครั้งสองนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนหก หกนะครับกำหนดคลอดสิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับมีใบมีหลอดนะครับ ตรวจทองเรียบร้อยครับประกันทองนะครับ สามหมื่นสี่พัน ส่งฟรีก็ให้ร้อยกิโลนะครับค่าโทกค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับทองกับประกันให้สิบห้าหมื่นคือกันนะพี่น้องทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่า ซื้อไปแล้วนะครับบ่มั่นใจก็สามารถตรวจซ้ำได้นะครับแต่ว่าพ่อจ่อยก็มีคลิปตรวจทองให้พี่น้องในเบิ้งนะครับประกันทองให้ นะครับคลิปหูดำครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับสีดำแดงครับ ขวัญจับจุมองนั่งทับนะครับ เล็บก็เท่าปกตินะครับ พี่จ่าจะเป็นคนเว้ารายละเอียดผู้เดียวนะครับ รายละเอียดพ่อจ่อยเพิ่นจดใส่กระดาษให้พี่จ่าแล้ว อ่าเพจเพิ่นสีดำ พ่วงหางดำครับ อันนั้นเป็นโคมแม่ลูกครับยังเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่ะนี่ครับลูกสองในท้องนะครับนมสีเต่าบ่มีติง ง่วงกระจับได้ใบได้ครับเป็นสีดำแดงครับโบดพี่น้อง สามหมื่นสี่ครับท้อง ห้าเดือน นะครับ แม่ท้องห้าเดือนนะครับอยู่กับพ่อจ่อยมือนี่สีดำแดงนะครับ
เสียกัด
กัดหอดข้นหมดเรียบกันนะ เรียบกัดหอดข้นพี่น้อง สนใจกระโทรมาได้นะครับ เล็บก็เท่า ปกติครับนมสีเต่า นะครับคลิปหูดำจมูกดำสดดีครับเป็นลูกที่สองในท้องนะครับสีดำแดง นะครับติดโบดลายครับงวดตัวนี้ ท้องแล้วนะครับท้องกับเจ้ามัมมี่ครับห้าเดือน ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องครับเอาสามสิบสี่ห้อง สีงามสดดีนะครับ เป็นตัวแรกนะครับก่อนสิไปเบิงแม่ลูกเอาเบิงด้านหน้าเพิ่น นะครับนางกนาดีอยู่ บรามันดูผสม ไปจูงไปหน่อยพอ เดือบกัดคนทั้งคนทั้งงัว อ่ะเบิ่งทางย่างครับพี่น้อง ต่อไปห้าไปเบิงแม่ลูกกันครับอันนี้ ต่อไปครับพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่สมเจ้าช็อกโกแลตไว้หนึ่งเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องลูกไว้สี่เดือนกว่าครับ โคมนี่ครับพ่อจ่อยเปิดไว้ สี่หมื่นสองพัน นะครับต่อรองกันได้นะครับ สี่หมื่นสองพัน ครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับ เคยมีลูกละสองโตครับยืนนะครับ ถ้าเพิ่นท้องกับโตที่สามในท้องนะครับ ประกันค่าทุกค่าทอนสิบห้ามือทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องนี่ครับเป็นตาหักเป็นตาแพงครับพี่น้องเพิ่นเล่นเพิ่นหยอกกับแม่เพิ่นครับ ลูกเพิ่นหนังหนาอ่างลึกดีโครงสร้างใหญ่ นะครับ ให้ลูกถือว่าสุดยอดนะครับแม่ก็สมแล้วครับสมเจ้าช็อกโกแลตนะครับ วันที่ผสมนะครับวันที่หกสิงหาคมหกครับกำหนดคลอดนะครับสิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ดครับมีใบมีหลอดนะครับ เดือนกว่าแล้วพี่น้องคอกนี้เขาเจ้าสมตลอด นะครับลูกตัวนี้ก็น่าจะเป็นลูกหลอดนะครับแต่ว่าใบหลอดบ่มีมาให้กันเลย บ่ได้เอ่ยว่าเป็นลูกของตัวใดครับพี่น้องนี่หนังหนาดีน้ำรางสวยโครงสร้างใหญ่ครับ แม่ก็สมเรียบร้อยแล้ว กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ สี่สิบสองห้องพี่น้อง แม่เพิ่นนะครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ครับลูกเพิ่นงามลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมครับหนังหนาดี แข้งขาใหญ่ดีครับลูกสาว อ่ะแม่เพิ่นเพศดำพ่วงหางดำครับ เป็นเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่สมเดือนกว่าแล้ว สี่หมื่นสองพัน นี่คือราคาห้องนะครับนมกะซีเต่าครับ ลูกยังกินนมอยู่เด้อพี่น้องนะครับลูกยังกินนมอยู่ อ่ะลองฟังนี่ เป็นสีออกดำแดงครับแม่เพิ่น สูงร้อยสามสิบหกครับร้อยสามสิบหกบวกลบ นมสีเต่าน้ำลางสวยครับเล็บก็เท่าปกตินะครับ ลำตัวก็ยาวดีอ่ะลูกสาวคนไปแล้ว สนใจก็โทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับเป็นชุดที่สอง แม่ลูกลูกแม่เดี๋ยว ได้ชมมึงลูกอีกที่นึงนะครับ อ่ะลูกขึ้นมาแล้วนี่ครับลูกสาวเพิ่น ลูกแดงงามดีหนังหนาดีครับใหญ่ดี วัยสี่เดือนกว่าๆนะครับ ไปลูกไปไปหาแม่ก่อนนี่ครับผมมีหมองด่างหมองแต้มเด้อ สี่หมื่นสองพันนะครับ ต่อรองแหละเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่น นี่ครับหน้าตาเพิ่น นะครับพอขาติดโบด ออกคอกไม่เมื่อกี้นี่ออกมาเนี่ยโอ้เล่มหญ้าพี่น้องเลย สุดยอด พายุเขาโพดเขาเรือครับพี่น้องเป็นเดือนแล้วเขามาอีกละ ปลาลูกมานี่ครับเบิ้งลูกเพิ่นเบิ้งทั้งสองฝั่งบ่มีแต้มมีด่างนะครับ มีตำหนิยังครับพี่น้องนุ่มกับสีเต่า แข้งขาใหญ่ดีสีแดงงามดีนะครับไปไปหาแม่ลูกไป อ่ะพิกัดของงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผู้ใด อยากเบิ่งงัวตัวจริงกะมาเชิญมาได้นะครับพี่น้อง อ่ะมาให้เลือกให้ชมไล่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับแม่สมแล้วเดือนกว่านะครับลูกงามๆลูกตัวแมงสิไป ส่งฟรีกะร้อยกิโลทุกโตนะครับเด้อค่าทุกค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นทุกโตครับส่งสุดส่งจมพ่อจ่อยเบิ่งให้แล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ อ่าเบอร์ไลน์นะครับเบอร์โทรเลยนะครับลืมบอก Facebook เดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้ครับเป็นเพจนะครับลองลูกสาวพ่อจ่อยนะครับ อ่ะพ่อจ่อยจูงมาผลเลยครับ เบิ่งทางยางจักหน่อยครับพี่น้อง จบพอดีแดดหายพอดี อ่ะยางไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ